บทที่ 333 ภารกิจสุดเสี่ยง อีกด้านในเวลานี้ภูเขาไฟบนเกาะมิยะกำลังคำรามอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่ภูเขาไฟปะทุครั้งแล้วครั้งเล่า ถ่านสีดำหนาก็กลิ้งไปทุกทิศทางและถูกเทลงบนสนามรบของเผ่าปีศาจทะเล ด้วยพลังการก่อตัวค่ายกลของเจ็ดเนตรโลหิต ในขณะที่บางส่วนยังคงตกลงบนเกาะ และดูเหมือนเกล็ดหิมะสีดำ ด้วยการระเบิดพื้นดินยังคงสั่นสะเทือนและเสียงที่ดังก้องเป็นครั้งคราวสามารถกลบเสียงทั้งหมดได้ในทันที สวีทิงไม่กล้าอยู่บนท้องฟ้าเป็นเวลานาน ดังนั้นเขาจึงมุ่งตรงลงไปที่พื้น ทันทีที่สัมผัสพื้นดินเขาก็เห็นลูกศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนจากเจ็ดเนตรโลหิตกำลังยุ่งอยู่ที่นี่ ทุกคนต่างมีเป้าหมาย บางคนกำลังสร้างรูปแบบพลังเวท บางคนกำลังแก้ไขซ่อมแซมอาวุธประจำกาย และบางคนก็รีบไปที่รูปแบบการเคลื่อนย้ายมวลสารในสนามรบในระยะไกลและเข้าสู่ในสนามรบที่นอกเกาะ ในกลางอากาศมีเงาของผู้แข็งแกร่งระดับสร้างรากฐานหวือหวาผ่านไปมา พร้อมกับแสงของรูปแบบการเคลื่อนย้ายมวลสารที่ส่องเข้ามา ส่งผู้มาใหม่มาถึงเกาะทั้งสี่อย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันโทเค็นประจำตัวของสวีชิงยังคงสั่นสะเทือนและข้อมูลภารกิจภายในนั้นก็ปรากฏราวกับน้ำตกเมื่อเขามาถึงที่นี่ ในขณะที่สวีชิงเฝ้าระวังเขาก็หยิบโทเค็นออกมาและตรวจสอบอย่างรวดเร็ว ภารกิจต่างๆปรากฏอยู่ในโทเค็นอยู่ตลอดเวลา บางงานหายไปทันใดทันทีที่ปรากฏ โดยเห็นได้ชัดว่ามีคนรับไปและภารกิจอื่นๆที่ต้องใช้คนหลายคนจึงจะสำเร็จ จำนวนผู้เข้าร่วมที่ทำเครื่องหมายไว้จะหายไปเมื่อคนเต็ม เพื่อรักษารูปแบบค่ายกลบนเกาะกูหลิง เราต้องการสาวก 30 นายจากยอดเขาที่ 6 พลังยุทธเหนือระดับที่ 5 ของการควบแน่นพลังชี่และพลังยุทธระดับสร้างรากฐาน 3 นาย เราจะให้รางวัลหินอาถรรพ์ 50,000 ก้อน ซึ่งจะแจกจ่ายตามเนื้องานและระดับการฝึกฝน เกาะอี้เหมยฉีต้องการสาวกระดับการควบแน่นพลังที่ 60 นาย และสาวกพลังยุทธระดับสร้างรากฐาน 2 นายจากสาวกของยอดเขาที่ 1 เพื่อไปลำเลียงอาวุธอาถรรพ์และสังหารศัตรูที่ซุ่มโจมตีฝ่ายของเราอยู่ และรางวัลรวมคือ 70,000 หินอาถรรพ์ ขณะที่สวีชิงตรวจสอบท่ามกลางข้อมูลภารกิจจำนวนมาก มีชิ้นหนึ่งที่แขวนอยู่ด้านบนเสมอ นั่นคือภารกิจสงคราม ภารกิจสงครามระยะยาวไปที่สนามรบนอกเกาะและสังหารนักรบเผ่าปีศาจทะเล ไม่ว่าระดับพลังยุทธจะเป็นอย่างไร จำนวนการสังหารทั้งหมดคือ10,000 หินอาถรรพ์ และคุณจะได้รับรางวัลมีโอกาสที่จะบุกทะลวงพลังยุทธระดับแกนทองคำ สวีชิงตกใจมากหลังจากอ่านภารกิจนี้ รางวัลมีมากมายมหาศาลและผลลัพธ์ก็คือเป็นไปได้ที่โอกาสของพลังยุทธระดับแกนทองคำที่ใช้ร่างกายเป็นเตาปรุงยาใช้แก่นแท้และพลังงานในร่างกายเป็นยา และใช้วิญญาณเพื่อขัดเกลาจะทำให้ผู้ฝึกฝนระดับสร้างรากฐานจำนวนมากอิจฉา และในขณะที่สวีชิงกำลังพลิกดูข้อมูลภารกิจอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้นภารกิจนองเลือดก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางภารกิจต่างๆมากมายทุกคำในนั้นเป็นสีเลือดซึ่งน่าตกตะลึง สาวกระดับสร้างรากฐาน10นายที่สามารถเปิดใช้งานแดนซวนเหยาได้นั้น ภารกิจคือข้ามสนามรบและไปยังเกาะที่3นอกแผ่นดินใหญ่ของเผ่าปีศาจทะเล งานเฉพาะเจาะจงจะถูกจัดเตรียมโดยผู้อาวุโส งานนี้อันตรายอย่างยิ่งอาจเผชิญกับอันตรายของผู้แข็งแกร่งระดับแกนทองคำ สนใจเข้าร่วมภารกิจผู้ชนะจะได้รับรางวัลหินอาถรรพ์8ล้านก้อน ขณะที่สวีชิงเห็นภารกิจนองเลือดนี้เขาก็ตกใจกับรางวัลภายในโดยตรง และการหายใจของเขาก็เร็วขึ้นอย่างไรก็ตามมันชัดเจนว่าภารกิจนี้อันตรายอย่างยิ่งและโดยพื้นฐานแล้วสามารถตัดสินได้ว่าเป็นการรนหาที่ตายชัดๆ แต่ช่วงเวลาต่อมาจำนวนผู้เข้าร่วมสำหรับภารกิจนี้เต็มทันที และงานก็หายไปในพื้นที่ข้อมูลอันกว้างใหญ่ในฉับพลัน สวีชิงเงียบเขาคิดถึงสิ่งที่จางหยุนชิชายหน้ากลมพูดในวันนั้นสงครามของนิกายถูกขับเคลื่อนด้วยผลกำไร และทั้งสองฝ่ายก็เต็มใจที่จะทำเช่นนั้น ฉันก็อยากรับภารกิจด้วย หลังจากนั้นไม่นานสวีชิงก็ตรวจสอบภารกิจเหล่านี้อย่างรวดเร็ว รางวัลสำหรับพลังยุทธระดับการควบแน่นพลังชี่โดยทั่วไปมีไม่มากนัก และส่วนใหญ่ล้วนทำภารกิจเป็นทีม ภารกิจของระดับสร้างรากฐานส่วนใหญ่ต้องการการเปิดใช้งานแดนซวนเหยาได้ การฝึกฝนของสวีชิงทำให้เป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะทำภารกิจแบบนั้น ในเวลาเดียวกันหากเขาออกไปในสนามรบสวีชิงยังรู้สึกว่าระดับฝีมือตัวเองยังตามหลังอยู่เล็กน้อยและไม่เหมาะนัก สิ่งที่เขาต้องการคือภารกิจที่สามารถรับหินอาถรรพ์และสังหารเผ่าปีศาจทะเลได้ มีภารกิจประเภทนี้มากมายและในไม่ช้าสวีชิงก็มองเห็นภารกิจหนึ่ง หลังจากการสืบสวนในโลกใต้ดินของสี่เกาะของเผ่าเงือก มีอาเรเทเลพอร์ตขนาดเล็กจำนวนหนึ่งที่เหลืออยู่โดยเผ่าปีศาจทะเลเคยติดตั้งไว้ ตอนนี้เรากำลังคัดเลือกผู้แข็งแกร่งระดับสร้างรากฐาน8นายเพื่อไปที่แต่ละเกาะเพื่อสำรวจและเคลียร์อาเรเทเลพอร์ตทั้งหมด ถ้าพบกับเผ่าปีศาจทะเลคุณจะต้องสังหารทันทีหากเอาชนะศัตรูไม่ได้ให้รายงานด่วน เมื่อทำลายอาเรเทเลพอร์ตคุณจะได้รับรางวัลเป็นหินอาถรรพ์10,000 ก้อนการสังหารจะถูกใช้เพื่อคำนวณอันดับ ทันทีที่เขาเห็นภารกิจนี้สวีชิงก็หรี่ตาลงภารกิจนี้ตรงตามความต้องการของเขาอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงรับมันทันทีโดยไม่ลังเลใดๆ บทที่ 334 เกือบจะทันทีที่เขารับมันจำนวน8ตำแหน่งที่จำเป็นสำหรับภารกิจนี้ก็ว่างเปล่าทันที สวีชิงเป็นคนสุดท้ายหากเขาลังเลเมื่อครู่ที่แล้วเขาคงสมัครไม่ทัน หลังจากได้รับภารกิจนี้ข้อมูลใหม่ก็ปรากฏขึ้นทันทีในโทเค็นประจำตัวของสวีชิง ชื่อของทั้ง8คนถูกปกปิดและไม่รู้จักซึ่งกันและกันพวกเขาได้รับการมอบหมายโดยอัตโนมัติในขณะนี้ ในหมู่พวกเขาสวีชิงได้รับมอบหมายให้ไปที่เกาะมิยะ ในขณะเดียวกันก็มีการแนะนำโดยละเอียดเกี่ยวกับลักษณะและความผันผวนของอาเรเทเลพอร์ตขนาดเล็กรวมถึงวิธีทำลายมัน และยังเตือนผู้ที่รับภารกิจว่ามันถูกค้นพบก่อนหน้านี้ว่ามีการเทเลพอร์ตจากเผ่าปีศาจทะเล อย่างไรก็ตามตามคำตัดสินของสำนักงานใหญ่ภายใต้การปกปิดไว้เมื่อการก่อตัวของค่ายกลเจ็ดเนตรโลหิต เครื่องเคลื่อนย้ายมวลสารขนาดเล็กของอีกฝ่ายถูกบังคับให้เปิดขึ้น เพราะมันไม่สามารถทนต่อพลังยุทธระดับการสร้างรากฐานที่เปิดไฟแห่งชีวิตสองทีมได้ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่นักรบเผ่าปีศาจทะเลที่ถูกส่งผ่านการเคลื่อนย้ายมวลสารมาพลังยุทธของพวกเขายังไม่ถึงระดับจุดไฟแห่งชีวิตได้ จุดประสงค์ของภารกิจคนเหล่านี้ที่มาที่นี่ควรจะพยายามมาทำลายรูปแบบค่ายกลและอาวุธอาถรรพ์ของแต่ละเกาะเหมือนหน่วยทหารกล้าตาย อย่างไรก็ตามสิ่งที่จำเป็นในการเปิดใช้งานอาเรเครื่องเคลื่อนย้ายมวลสารของเผ่าปีศาจทะเล ไม่ได้ใช้พลังจิตหรือพลังที่เหนือธรรมชาติของรูรับแสง แต่เป็นสิ่งแปลกปลอมในโลกใต้น้ำ ที่นั่นมีสิ่งแปลกปลอมมากมายในน้ำทะเล ดังนั้นมันจึงถูกซ่อนไว้ดีอย่างยิ่งและตรวจจับได้ยาก จึงมีภารกิจนี้ สวีชิงหรี่ตาลงเขารู้ว่ามีอีกคนบนเกาะที่รับงานนี้เหมือนเขา ดังนั้นเขาจึงส่ายหน้าและมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุดทันที ทางเข้าสู่โลกใต้น้ำไม่ว่าเกาะไหนๆก็ตามมันอยู่ภายในเมือง ที่สวีชิงเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เมืองเงือกส่วนใหญ่อยู่ในซากปรักหักพัง แต่ใบหยกที่หวงหยานมอบให้ในวันนั้นก็มีคำอธิบายโดยละเอียดเกี่ยวกับเกาะมิยะเขาจำได้ว่ามีทางเข้าไม่ไกลจากที่นี่มากนัก ดังนั้นในขณะที่ควบฝีเท้าสวีชิงก็เพิ่มความเร็วของเขาในกลางอากาศทันที และในขณะที่มุ่งหน้าตรงไปยังจุดหมายปลายทางของเขา ภูเขาไฟก็ปะทุขึ้นเป็นครั้งคราว แผ่นดินสั่นสะเทือนเสียงคำรามดังกึกก้องและเกล็ดหิมะสีดำยังคงตกลงมา หลังจากเวลาผ่านไปราวหนึ่งก้านธูป สวีชิงก็มองเห็นเมืองที่พังทลายในระยะไกล เขาบินจากไปอย่างกระทันหันโดยไม่หยุดพัก นอกจากนี้เขายังเห็นสาวกของเจ็ดเนตรโลหิตระหว่างทางด้วยแต่พวกเขาไม่ได้ทักทายกันและเดินผ่านกันไปอย่างเร่งรีบ ในไม่ช้าสวีชิงก็พบทางเข้าซึ่งบริเวณโดยรอบถูกเปิดออก ในขณะที่อากาศเย็นระเบิดออกมาจากทางเดินด้านล่าง ก็ทำให้รู้สึกถึงเลือดที่แพร่กระจาย และน้ำทะเลที่ควรจะอยู่ในส่วนลึก ทว่าในขณะนี้มันกลับเพิ่มขึ้นมีน้อยคนนักที่จะมองเห็นได้จากภายนอก สวีชิงหรี่ตายืนอยู่ที่ขอบทางเข้าแล้วมองลงไป จากนั้นหยิบถุงที่บรรจุยาพิษออกมาแล้วโยนมันลงไป หลังจากที่มันละลายเขาก็กระโดดเข้าไปพร้อมกับร่างกายที่พริ้วไหว หลังจากจมลงไปในน้ำเขาก็ขยับร่างกายคว้าถุงพิษและรีบดำดิ่งลงไปอีกครั้งในทันที กระบวนการทั้งหมดใช้เวลากว่า 30 ลมหายใจ สวีชิงยังคงเดินลึกลงไปอีกและค่อยๆเข้าใกล้ทางเข้า ยิ่งเขาลงไปลึกเท่าไรบรรยากาศโดยรอบก็จะยิ่งเงียบลงเท่านั้น แม้ว่าเสียงภายนอกจะถูกแยกออกจากน้ำทะเล ถึงกระนั้นเสียงคำรามของภูเขาไฟระเบิดก็ยังอ่อนลงมาก แต่สวีชิงยังคงระมัดระวังและเมื่อเขาอยู่ใกล้ทางเข้าเขาก็โยนกระเป๋าผงพิษออกไปทันใด เมื่อมันระเบิดมันก็มีพิษจำนวนมากแพร่กระจายอย่างมากมายจนไปทั่วบริเวณ และเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในพริบตา เมื่อมองไปรอบๆอาคารส่วนใหญ่ที่นี่พังทลายลงปะการังและดอกไม้ทะเลก็เน่าเปื่อยดูเหมือนว่าวันนั้นหมอกดำจะปะทุทำให้ทุกสิ่งที่นี่จมอยู่ใต้น้ำ ฉันต้องการค้นหาชุดเคลื่อนย้ายมวลสารขนาดเล็กของเผ่าปีศาจทะเล โดยเร็วที่สุด สวีชิงถอนสายตาและพูดกับใครบางคนอย่างใจเย็น หลังจากนั้นไม่นานเมื่อไม่เห็นปฏิกิริยาใดๆพลังจิตในร่างกายของสวีชิงก็เทลงในคริสตัลสีม่วงทำให้มันปล่อยร่องรอยของพลังปราบปราม ช่วงเวลาต่อมาเงาก็ชี้ไปในทิศทางหนึ่งอย่างรวดเร็ว เหตุผลที่สวีชิงยอมรับงานนี้เพราะเขารู้ว่าเงาของเขาไวต่อปรากฏการณ์ของพวกต่างเผ่าพันธุ์ อาจเป็นเรื่องยากสำหรับคนอื่นๆที่จะพบอาเรการเคลื่อนย้ายมวลสารที่ขับเคลื่อนโดยองค์ประกอบของพวกต่างเผ่าพันธุ์ใต้ท้องทะเลได้ และจำเป็นต้องใช้อาวุธอาถรรพ์พิเศษบางอย่าง แต่เขาไม่ได้ใช้มันและแม้แต่สวีชิงเองก็รู้สึกว่าอาวุธอาถรรพ์และสิ่งอื่นๆอาจไม่คมเท่าเงาของเขาด้วยซ้ำ สิ่งเดียวที่ทำให้เขาไม่มีความสุขก็คือเงาไม่ได้ริเริ่มในเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงพูดช้าๆ ระยะเวลาการตรวจสอบความก้าวหน้าของนายจะลดลงอีก10 วัน และเมื่อเขาสัมผัสได้อย่างรวดเร็วเงาก็สั่นไหว เสียงแผ่วเบาของบรรพบุรุษสำนักวัชระก็ดังมาจากแท่งเหล็กสีดำ ท่านอาจารย์โปรดอย่าโกรธไปเลยคุณเงาอาจไม่เข้าใจท่านดีนัก แต่ฉันก็รู้ว่าท่านอาจารย์มักจะเหนื่อยมากและต้องการให้พวกเราริเริ่มแบ่งเบาภาระ แบ่งเบาความกังวลในใจของอาจารย์ได้บ้าง ใช่ไหมครับอาจารย์ เมื่อเงาได้ยินสิ่งนี้มันก็แสดงเจตนาสังหารทันที สวีชิงรู้สึกว่าสิ่งที่บรรพบุรุษสำนักวัชระพูดนั้นสมเหตุสมผลมาก ดังนั้นเขาจึงมองดูเงานั้นอย่างเย็นชาและปราบปรามมัน3 ครั้งในทันที ฉันไม่ชอบเจตนาฆ่าของนาย เงาตัวสั่นและดูเสียใจอย่างยิ่ง มันทำได้เพียงนำทางเขาอย่างซื่อสัตย์และขยันหมั่นเพียรภายใต้ความภาคภูมิใจของบรรพบุรุษสำนักวัชระ สวีชิงปฏิบัติตามคำแนะนำของเงาและมาถึงจุดที่มันกำลังมองหาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่มันตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าที่ถูกพลังคริสตัลปราบปราม ดังนั้นมันจึงดูยุ่งเหยิงสักเล็กน้อย ในเวลานี้สวีชิงแอบเฝ้าดูตรงสถานที่ที่เงาชี้ไป มีอาเรเคลื่อนย้ายมวลสารที่ซ่อนอยู่ในชั้นโคลน ไม่มีความผันผวนของพลังสายเวทและตรวจพบได้ยาก มีเพียงสิ่งแปลกปลอมที่นี่เท่านั้นที่หนากว่าสภาพแวดล้อมอื่นๆโดยรอบเล็กน้อย สวีชิงมองลงไปและสังเกตเห็นว่ารูปแบบเคลื่อนย้ายนี้นั้นดูเหมือนจะไม่เคยถูกเปิดใช้งาน ดังนั้นเขาจึงค้นหาพบตำแหน่งของดวงตารูปแบบค่ายกลตามคำอธิบายในภารกิจ เขาจึงยกเท้าขวาขึ้นแล้วกระทืบมันอย่างแรง ปัง ขบวนรูปแบบการเคลื่อนย้ายก็พังทลายลง จากนั้นสวีชิงก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเงาสำรวจอย่างรวดเร็วและชี้ไปยังสถานที่ถัดไป สวีชิงบินไปจนสุดทางและหลังจากทำลายอาเรเคลื่อนย้ายมวลสารที่2และ3แล้ว เขาก็กำลังจะทำลายอาเรเคลื่อนย้ายมวลสารอันที่4แต่ในทันใดนั้นรูปแบบเครื่องนี้ ก็เริ่มส่องแสงจริงๆ สวีชิงทอดถอนหายใจเบาๆและรู้สึกอย่างระมัดระวังทันที ในไม่ช้าเขาก็สังเกตเห็นคลื่นพลังยุทธระดับการสร้างรากฐาน และจากแสงแวววาวของรูปแบบดูเหมือนว่าจะมีคนกำลังเคลื่อนย้ายมาที่ปลายทางอีกด้านของรูปแบบ นั่นคือตรงนี้ ในการรับรู้ของสวีชิงลมหายใจนี้ไม่รุนแรงนักและดูเหมือนว่ายังไม่ถึงระดับสร้างไฟชีวิต ดังนั้นเขาจึงหรี่ตาลงและยังไม่ทำลายรูปแบบ เขากลับหยิบผงพิษออกมาอย่างรวดเร็วและล้อมรอบให้เร็วที่สุด โดยจัดเรียงทีละชั้น สวีชิงปล่อยพิษหลายร้อยชนิดในเวลามากกว่า10ลมหายใจ ผสมพวกมันเข้าด้วยกันและห่อหุ้มรูปแบบเคลื่อนย้ายนี้ ในเวลาเดียวกันแท่งเหล็กสีดำก็บินออกไปและซ่อนตัวอยู่ข้างๆนอกจากนี้ยังมีระฆังผูกติดอยู่กับแท่งเหล็กนี้ด้วย หากระฆังนี้สัมผัสถูกเนื้อและเลือดอีกฝ่าย วิญญาณจะได้รับผลกระทบด้วยแต่วิญญาณอาวุธจะไม่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นสวีชิงจึงผูกมันไว้ด้วยกัน เห็นได้ชัดว่าบรรพบุรุษของสำนักวัชระที่อยู่ในแท่งเหล็กกำลังรู้สึกตื่นเต้นมาก ราวกับว่าถึงเวลาที่เขาจะได้โชว์สเต็ปการแสดงขั้นเทพของเขาแล้วยังไงอย่างนั้น ในขณะที่เงามืดก็ยังวิตกกังวลและแยกย้ายไปอย่างไม่เต็มใจนัก หลังจากเตรียมพร้อมที่จะตะครุบทันที สวีชิงก็หยิบเรือวิเศษออกมาเผื่อไว้เขาถอยหลังไป 2-3 ก้าวแล้วนั่งยองๆดวงตาของเขาส่องประกายด้วยแสงเย็นสีดำของไฟกลืนวิญญาณอันชั่วร้ายในร่างกายของเขา มันลุกไหม้ขึ้นและกลายเป็นกริชในมือของเขา มันกำลังมา ขณะที่สวีชิงพึมพำอยู่ในใจแสงของชุดเคลื่อนย้ายมวลสารก็ส่องประกายออกมา และในบรรยากาศที่ต่างกันและหนาแน่น ร่างของนักรบเผ่าปีศาจทะเลก็ถูกเปิดเผยออกมาอย่างช้าๆ